เดี๋ยวติ๊กจะตอบคอมเมนต์ของ FC นิดนึงนะคะ ติ๊กไม่ได้มาตำหนิติเตียน แต่ติ๊กคิดว่าเป็นคอมเมนต์ที่น่ารักอยู่ แต่ติ๊กก็จะมาอธิบายนะคะสำหรับ ในคลิปของนางชิดเนาะที่ทำบุญ ไม่ใช่ทำบุญในการแสดงความยินดีนะคะ ปีที่แล้วในวันเกิดของลุง ซึ่ง คอมเมนต์ FC เข้ามาน่ะ ติ๊กก็รู้สึกว่าFC เขาบอกเขาเป็น FCTP เนาะ เขาก็บอกว่าความรู้สึกดีๆนะคะ ไว้ในความทรงจำให้เก็บไว้ในความทรงจำลุงช่างได้กล่าวไว้นะคะ การที่เขาทั้งคู่หวังดีและห่วงใยในสุขภาพร่างกายของติ๊กใช่ไหม และจิตใจของคนคนหนึ่ง อย่างจริงใจด้วยการสื่อสารตรงๆแบบบ้านๆ แต่กลับมองถูกว่า <laughs> ไปเข้าข้างอีกฝ่าย เอาแค่นี้ก่อน ซึ่งติ๊กอยากจะบอกว่า ติ๊กก็คนบ้านๆนะคะ ติ๊กไม่ใช่เทวดาเดินดินค่ะ ติ๊กเป็นคนบ้านๆนะคะ เป็นคนบ้านๆที่มีใจเหมือนกับทุกๆคนที่เข้าไปดูเรื่องราวนี้นะ ไปเปิดหนังสือเรื่องราวนี้เข้ามาดูนะ ติ๊กเป็นคนบ้านๆ หรือ ทุกคนต้องกินข้าวทีละคำเดินทีละก้าวหรือเปล่า มันไม่มีใครดีกว่าใครนะคะ ติ๊กเป็นคนบ้านๆเหมือนกัน อย่างลุงช่างกับป้าก็เป็นคนบ้านๆเหมือนกัน เป็นคนบ้านๆ ซึ่งเราเป็นคนบ้านๆเหมือนกัน เราเลยมองเห็นความทุกข์ความยากลำบากของเขาไง ความสงสารนะคะ เขาจะเข้าข้างใครไม่เข้าข้างใคร ติ๊กไม่ได้ยี่ระอะไรตรงนั้นค่ะ แต่ติ๊กในมุมมองที่ติ๊กคิดว่า ในการที่เรานั่งมอง มันอยู่ที่คำพูดค่ะนะคะ ติ๊กอยากให้เข้าใจนะ แล้วติ๊กก็เข้าใจนะ เข้ามาคอมเมนต์แบบนี้กับติ๊กนะ แต่อยากให้พื้นที่ในการเป็น FC ของติ๊กด้วยนะคะ เขาจะให้กำลังใจใครก็แล้วแต่ติ๊กก็ไม่ใช่คนสมองกลวงนะ ติ๊กเติบโตมาจากกินกับดินนอนกับทรายมานะคะ ติ๊กไม่มีสมบัติพัสถาน ติ๊กมีแต่ใจกับใจเท่านั้นเองนะคะ ก็ ติ๊กก็เป็น FC นะคะ เป็น FC แล้วก็จุดยืนติ๊กก็ชัดเจนในความรู้สึกอุดมการณ์ของตัวเอง แต่ติ๊กจะไม่ไปด้อยค่าใคร จะไม่ไปมองว่า ในการที่ติ๊กเจ็บป่วยหรือว่าอะไรว่าจะต้องให้ติ๊กหุบปากเงียบ อันนั้น คือคนเรามันก็ต้องปกป้องศักดิ์ศรีเนาะอันนี้ติ๊กเข้าใจนะคะ และเดินจากไปนะคะ และเดินจากไปด้วยความขุ่นข้องหมองใจ ติ๊กไม่มีอะไรขุ่นข้องหมองใจเลยค่ะ ติ๊กยังมีความรู้สึกดีๆให้ ติ๊กยังรู้สึกว่าเรามาเข้ามาเพื่ออะไร แล้วเราก็ยังรู้สึกดีๆให้ แต่ก็มันก็มีคำถามในใจติ๊กไม่ขุ่นข้องหมองใจอะไรเลยนะ แล้วติ๊กก็สำหรับเรื่องราวของนางชิดติ๊กก็คิดว่านางชิดนางไปเพราะว่านางไปดูแลพ่อแม่นางนะคะ ด้วยเหตุด้วยผลพ่อแม่นางแก่แล้วค่ะทุกคนมีครอบครัว นางจะต้องไปดูแลพ่อแม่นะ มันไม่มีคำขุ่นข้องหมองใจอะไรทั้งสิ้นแหละค่ะนะ เสียใจใดๆก็ตามนะคะเขาคอมเมนต์มานะซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย ขอบคุณนะคะสำหรับคำที่ว่าน่าเสียดายแต่อาจประเมินค่าลุงป้าผิดไปจากที่คาด ไม่จำเป็นจะต้องไปประเมินในตัวลุงป้านะคะ ไม่มีใครประเมินลุงป้าได้พวกเราเป็นแค่ FC ค่ะเราไม่สามารถไปชั่งหรือวัดน้ำหนัก ในตัวลุงป้าได้ทุกคนกระโดดเข้าไปเพราะน้ำใจ นะคะไม่มีการประเมินคุณค่าคนทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันมีค่าในตัวเองเหมือนกันค่ะ การหวังจะให้พวกเขาลุกขึ้นมาต่อว่าหรือห้ามใคร อย่างนั้นอย่างนี้ ลุงป้าไม่ได้ห้ามติ๊กนะคะลุงห้าม แต่ลุงป้าใช้คำพูดที่ในการบอกว่า คนคนหนึ่งไม่สามารถจะทำอะไรได้ เขาเหมือนนางพญาแล้วติ๊กเป็นอะไรล่ะคะ ไม่มีใครห้ามได้ถ้าติ๊กป่วยให้ติ๊กอยู่เงียบๆรักษาตัวติ๊กรักษาตัวค่ะขณะติ๊กรักษาตัวยิ่งติ๊กยังเข้าไปให้กำลังใจลุงป้าเลยนะ เอาอย่างนี้ดีกว่า ให้มันจบแค่ตรงนี้เนาะติ๊กไม่อยากพูดเท้าความอะไร ใครดีก็ไปค่ะ ติ๊กมันไม่ดีหรอกนะติ๊กก็เป็นแค่คนป่วย คนที่คิดว่าเราไม่ดีเราก็จะขออยู่ในจุดยืนที่เรายืนอยู่นะ ติ๊กมีความสบายใจติ๊กก็ไปนะ แต่ อย่ามาตอกย้ำกับแผลติ๊กนะคะ แต่ติ๊กขอบคุณมากๆเลยคือวิสัยทัศน์ดีมากเลยนะคะติ๊กต้องขอบคุณมากๆมันไม่ใช่วิสัยของลุงป้าถ้าเป็น FC พันธุ์แท้ ก็ไปดูคลิปนะคะถ้ารู้จักติ๊กจริงเนี่ยไปดูคลิปต่างๆของติ๊กเยอะแยะมากมายเลยนะติ๊กลงไว้นะคะในการที่ เราเป็น FC พันธุ์แท้ขนาดไหนนะ ติ๊กไม่ใช่พวกที่กำลังจะเกาะสร้างกระแส หรือว่าจะต้องให้มีแม่ผู้ใหญ่ใจดีมา support ติ๊กนะคะติ๊กทำด้วยใจและติ๊กเป็นคนที่พูดจริงทำจริงติ๊กเป็นคนที่รักษาสัจจะของตัวเองติ๊กไม่ใช่มือถือสากปากถือศีลหน้าไหว้หลังหลอกนะคะติ๊กบอกว่าให้ถ้าผิดคือผิดถูกคือถูกสำหรับติ๊กเนี่ย ถ้าผิดยอมรับผิดนะคะ ติ๊กไม่ใช่เลียแผลบๆแล้วก็ไม่แยกแยะดำก็คือดำขาวก็คือขาว ไม่ใช่เอามาผสมปนเปแล้วเอาสีช็อกโกแลตมาโรยกันกลายเป็นสีเทาที่มันมนๆไปสีไหนก็ไม่ไปแบบนั้นนะคะติ๊กไม่ใช่คนแบบนั้นนะ ติ๊กเป็นคนที่ชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองมากๆค่ะ มันไม่ใช่วิสัยของลุงป้านะคะที่ลุงป้าน่ะ <coughs> ถ้าเป็น FC พันธุ์แท้ จะรู้ว่าจากสถานการณ์ที่ผ่านมาจะเห็นว่าสองคนผัวเมียเนี่ยไม่สามารถเลยนะคะควบคุมปัจจัยภายนอก ที่ถาโถมเข้ามาได้เลย เราไม่ได้ไปเป็นตัวเป็นภาระให้เขานะคะ ลุงป้าไม่จำเป็นจะต้องมีปัจจัยอะไรหรือว่าอะไร ติ๊กไม่ได้ไปเป็นภาระให้ลุงป้านะ ติ๊กจะบอกให้แอดมินในช่องติ๊ก FC หลายๆคนที่กระโดดเข้าไปให้กำลังใจ FC ไม่ใช่ภาระลุงป้านะคะ โปรดแยกแยะไว้ด้วย อันนี้ติ๊กจะบอกให้นะ ปัจจัยอะไรก็แล้วแต่ที่เข้าไปน่ะ เรามาทำช่องหรือเรามาเป็น FC เราไม่ได้มาสร้างภาระให้เขา ถูกต้องไหมทุกท่าน ถ้าถูกต้องนี่ขอหัวใจรัวๆค่ะ FC ทุกคนหรือ <coughs> ช่อง YouTube เนี่ย ไปสร้างภาระอะไรให้ลุงป้าหรือเปล่า ทุกคนขึ้นมาทำช่องทำคอนเทนต์ของตัวเอง ในการเข้าไปอยู่ไปการให้กำลังใจ เราไม่ได้ไปเป็นภาระให้เขานะคะ นะ ไม่สามารถควบคุมปัจจัยอะไรได้ ไม่ต้องควบคุมหรอกค่ะ ขอแค่ให้ใจแลกใจแล้วก็ใช้คำพูดที่รู้สึกว่า คนทุกคนมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันก็โอเคแล้ว ในมุมมองของติ๊กนะคะ จึงเลือกแก้ไขที่ตัวเองแทน ดังนั้นการหวังดีกับใครสักคนที่ป่วย ด้วยการบอกว่าอย่าไปต่อกรกับอะไรหรือกับใคร ก็ตามจะทำให้สุขภาพของตัวเองแย่ลง สุขภาพติ๊กเนี่ยมันแย่ลงนะ แต่จิตใจติ๊กโคตรเข้มแข็งเลย แต่ติ๊กเลือกที่จะอยู่ให้กำลังใจ สุขภาพติ๊กแย่ เพราะติ๊กมีปัจจัย มีเหตุจูงใจ มีความเชื่อความศรัทธาของตัวเอง แต่กำลังใจของติ๊ก ไม่ใช่ว่าใครบั่นทอน ใครมาบั่นทอนจิตใจติ๊กไม่ได้ นอกจากคนที่ทำให้ติ๊กเสียความรู้สึกมากๆ คือคนที่เรา กระโดดเข้ามา มันไม่จำเป็นต้องเป็นแก้วแหวนเงินทองมากมาย ขอแค่คำพูดที่ให้กำลังใจเรา แต่ไม่ใช่คำพูดกันกักค่ะ สำหรับในตัวติ๊กนะ อันนี้ติ๊กไม่อยากพูดอะไรที่มันตรงไปตรงมา เพราะว่า ติ๊กรักษาน้ำใจ เขาในเมื่อเขาพูดรักษาน้ำใจติ๊กกันกักเล็กๆน้อยๆ ติ๊กจะถือซะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีในการที่พูดออกมาในการให้กำลังใจติ๊กให้ติ๊กรักษาตัวเอง แล้วติ๊กจะบอกว่าติ๊กรักษาตัวเองค่ะ ไม่มีใครหยิบยื่นเงินทองในการรักษาตัวตนของติ๊กนะคะ ในอาการเจ็บป่วยติ๊ก แต่สิ่งที่ติ๊กลงมาเนี่ยคือเจตนาติ๊กดีมากชัดเจนและตรง ติ๊กชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองว่าติ๊กจะลงไปเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไร จุดมุ่งหมายหรือเจตนาดีของเราคืออะไรค่ะ เจตนาที่เราอยากจะทำคืออะไร คือใจและก็ใจจริงๆ มันอยู่ที่ว่าเขาพูดอะไรออกมานะคะ ติ๊กป่วยค่ะ ติ๊กรู้ว่าติ๊กป่วย แล้วทำไมถึงจะต้องมาบอกให้ติ๊กรักษาไป ห้ามได้ค่ะ พูดได้เลย แต่มันอยู่ที่ว่าจะกันกักได้กี่กันกักได้นานแค่ไหนเท่านั้นเองนะ แล้วติ๊กจะบอกเลยแล้วติ๊กจะไม่ออกมาด่า ติ๊กเป็นคนที่ไม่ออกมาด่าแน่นอน ถ้าติ๊กหวังดีกับใคร ติ๊กจะไม่ออกมาพูดจาใส่ร้ายป้ายสี ติ๊กจะไม่พูดค่ะ เพราะติ๊กมาในจุดประสงค์ของติ๊กคือการอยากให้เห็นเขาถึงฝั่ง อยากให้เขาได้รับความยุติธรรม เรื่องส่วนตัวกับเรื่องจริงๆเราต้องแยกแยะติ๊กแยกเรื่องส่วนตัวกับจุดมุ่งหมายแล้วก็ความยุติธรรมนะคะสิ่งที่เราตั้งใจมาอันนี้คือเรื่องจริง ติ๊กแยกแยะพอค่ะพี่อยากคิดเยอะดีเสมอสวัสดีค่ะขอบพระคุณนะคะถูกต้องไหมคะพี่กัน เราต้องแยกแยะค่ะ แต่การที่ว่าใครจะเห็นหัวเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเราจ้าพี่สิริจ้าขอบพระคุณค่ะ พี่สิริเดี๋ยวติ๊กขอนอกเรื่องพี่สิริทักพี่กาแฟดำไปหรือยังคะหลังบ้านในไลน์อะค่ะพี่สิริจ๋าทักไปนะคะทักไปนะ เห็นเดี๋ยวจะมีสินค้านะคะจากช่องพี่กาแฟดำนะคะพี่สิริจ๋า ทักไปนะคะพี่ จะได้กินของอร่อยอร่อยกันนะคะพี่จ๋าขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะพี่อยากคิดเยอะดีเสมอ ใช่ไหม เราต้องมองกันให้ดีนะต้องแยกแยะนะสำหรับตัวติ๊กเองเนี่ยติ๊กไม่ได้อะไรเลย จะเห็นคุณค่าในตัวติ๊กถือหรือว่าจะไม่สนใจหรือว่าเมินเฉยในสิ่งที่ติ๊กกระทำ ติ๊กคิดซะว่าติ๊กตั้งใจมาทำอะไรติ๊กคิดซะว่านั่นคือ วาสนาของเราที่เราได้เจอกันเท่านั้นเอง จ้า ค่ะ ใช่ถูกค่ะน้อง13พี่ติ๊กป่วยก็รักษาตัวตลอดถูกพี่รักษาตัวมานานแล้วนะแล้วใครมาหยิบยื่นเงินให้พี่ล่ะน้อง13ใครมาเจ็บปวดแทนพี่ล่ะ ไอ้คำพูดแบบนี้พี่ก็ต้องมองกันด้วยเหตุด้วยผลนะคะ ติ๊กไม่ได้อยากจะออกมานะติ๊กไม่ได้อยากจะมาอยู่ตรงจุดนี้ติ๊กไม่ได้อยากจะมาต้องมานั่งตอบคำถาม FC แบบนี้นะ ถ้า FC เข้าใจในหัวใจของคนที่ป่วยหรือว่าคนที่เคยเจ็บป่วยมาในการที่จะต้องมารับรู้เรื่องราว ติ๊กไม่ใช่ว่าเอาเรื่องการป่วยมาอ้างมาเป็นข้อกังขาบอกว่าให้หยุดพูดไปไม่ต้องไปต่อกรอะไรติ๊กไม่ใช่เป็นผู้เริ่มต้นณจุดนี้นะคะ แต่ทางที่ดีนะถ้าไม่พูดออกมามันจะรักษาน้ำใจเรามากกว่า นะไม่รักษาน้ำใจเราก่อน มันต้องมองดูว่าสิ่งที่พูดมาเนี่ยมันเกิดจากอะไรแล้วทำไมถึงพูด พูดออกมาแล้วผลกระทบเกิดจากอะไร พูดแล้วเอารู้แล้วว่าผลกระทบเกิดจากอะไรแล้วก็ปล่อยผ่านเลยไป อันนี้ติ๊กก็ไม่ว่านะเพราะติ๊กแค่เป็นคนธรรมดาค่ะ คนธรรมดาเหมือนทุกๆคน ไม่ได้วิเศษวิโสอะไรหรอกแต่เราคือคนที่เข้าไปให้กำลังใจเท่านั้นเอง นะ อย่างที่เคยบอกกับตัวเองและห่วงใยเหมือนกับว่าคนในครอบครัว คือ ว่าเป็นคนในครอบครัวคนหนึ่งเท่านั้นเอง อย่างที่บอกกับตัวเองว่าเป็นคนหนึ่ง ที่เป็นคนในครอบครัวเท่านั้นเอง ติ๊กจำคำพูดนี้ได้นะคะที่มาบอกแบบนี้เพราะติ๊กเป็นคนที่คอมเมนต์เข้าไปส่ง Super Thanks คือ Super Sticker เข้าไปนะคะความผูกพันเหมือนคนในครอบครัว คำพูดนี้มันพูดจากปากออกจากใจติ๊กนะคะ ไม่ใช่เอาหน้าเอาตาอะไรทั้งสิ้น แล้วคือคนในครอบครัว ที่ติ๊กคิดว่าคือคนในครอบครัวถึงใช้คำพูดแบบนั้นออกมากับติ๊กล่ะคะ คิดให้ดีค่ะ อย่าให้ติ๊กพูดเลยเนาะ พี่แล้วแต่จะคิดดีเสมอขอบคุณค่ะ ติ๊กบอกแล้วว่าติ๊กเนี่ยชัดเจนกับความรู้สึกตัวเอง พี่น้องน่ะยังไม่เอา แล้วติ๊กใช้คำพูดว่าเหมือนคนในครอบครัว แล้วคิดว่าติ๊กจะรู้สึกอย่างไรล่ะคะ ติ๊กเป็นแค่คนอื่น เป็นแค่คนอื่น คนอื่นที่เข้าไปมองในชีวิตของครอบครัวอื่น เข้าไปมองชีวิตของคนคนอื่นที่เราอยากจะไปให้กำลังใจ แล้วเราใช้คำพูดว่าความผูกพันมันเหมือนคนในครอบครัวเดียวกัน แล้ว คนในครอบครัวเดียวกันเขาทำกันแบบนี้เหรอคะ ในความรู้สึกนะ ไม่ต้องเอาเป็นแบบว่า biological อะไรนั่นหรอก biologic อะไรแบบนี้คือว่าเอาแค่ว่า นิยามคำว่าคนในครอบครัวเนี่ย มันต้องคิดให้ดีค่ะ อันนี้คำพูดของ FC ที่คอมเมนต์ไปดูใต้คลิปติ๊กนะคะ ติ๊กยังไม่ได้ลบนะ เข้าไปอ่านแล้วไปตีความหมาย อันนี้ตีความหมายในมุมมองของตัวติ๊กเอง ก็ต้องดูค่ะ คนที่ติ๊กคิดว่าเป็นครอบครัว แล้วติ๊กก็คอมเมนต์ตลอด ส่งซูเปอร์สติกเกอร์เข้าไป แล้วเราก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆ แต่คนในครอบครัวเขาทำกันแบบนี้เหรอคะ แล้วคำพูดก็บอก แล้วคำพูดที่บอกว่าเราเป็นแค่คนอื่น อันนั้นมันก็ย้อนแย้งนะในการที่บอกว่าเราเป็นคนในครอบครัว ติ๊กก็เหมือนก็ทึกทักโมเมเอาเอง ความรู้สึกดีๆที่ติ๊กคิดไปว่าเขาความรู้สึกเหมือนคนในครอบครัวของเรา เพราะเราติดตามกันมานานจนมีความผูกพัน มีความรู้สึกดีๆให้มาตลอด มันพังทลายลงเพราะว่า คำว่าแค่คนข้างนอกไม่รู้ดี คนอื่นไม่รู้ดี ติ๊กก็ไม่ใช่คนในครอบครัวไงคะ ต้องนิยามคำนี้ให้ดีนะ ใช่ไหมพี่สราวุธสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ใช่ไหมคะ แต่เมื่อเจตนาดีถูกมองเป็นอย่างอื่น ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเสียดาย ติ๊กน่ะจะบอกให้ติ๊กเป็นคนที่มองโลกสวยมากๆ ติ๊กแค่รักความรู้สึกตัวเอง ติ๊กต้องรักษาความรู้สึกตัวเองนะคะ แต่ติ๊กรู้ว่าคนที่พูดออกมาเขาอาจจะไม่เสียดาย เขาไม่สนใจด้วยซ้ำไป เขาไม่แคร์หรอกว่าติ๊กจะรู้สึกอย่างไร เขาปกป้องคนอื่นปกป้องตัวเอง ติ๊กก็ต้องมาปกป้องความรู้สึกของตัวเองไงคะ รักษาความรู้สึกของตัวเอง ซึ่งติ๊กเป็นแค่คนอื่น เป็นแค่คนที่กระโดดเข้าไปเอง ไม่สนใจไม่ยี่หระอะไรก็แล้วแต่ คนทุกคนโตกันแล้วค่ะ หมาเลียตูดไม่ถึงแล้ว จะพูดจะจาอะไรน่ะ ถ้าบอกว่า เราโตกันมาผ่านร้อนผ่านหนาวกันมามากมาย ใช้คำพูดอะไรก็ให้รู้จักค่ะ คิดวิเคราะห์แยกแยะค่ะ ถ้าสิ่งไหนติ๊กพูดผิดนะ ตำหนิติ๊กได้เลย ติ๊กเป็นคนที่ชัดเจนกับความรู้สึกตัวเอง แล้วติ๊กก็ยังชัดเจนกับอุดมการณ์ของตัวเองอยู่ แต่แค่ติ๊กขอยืนอยู่ในจุดที่ติ๊กรู้สึกว่าสบายใจก่อน ณ ตอนนี้ เพราะคำพูดมันมีหลายล้านคำเลยมากมายเนอะในสิ่งที่ติ๊กพูดเนี่ย เรายังชัดเจนกับความรู้สึกตัวเราเอง แต่กลับถูกเหยียบย่ำ ถูกถมถุยน้ำลายใส่เราด้วยคำพูดแค่ว่าไม่กี่คำ กลับกลายเป็นลบล้างความรู้สึกเราไปได้ยังไง ลบล้างสิ่งที่เราคิดว่าเขาคือคนในครอบครัว ติ๊กไม่ตำหนิ เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องจริง เพราะติ๊กไม่ใช่คนในครอบครัวค่ะ อันนี้ติ๊กพูดให้ฟังนะ ติ๊กพูดให้ฟังว่านั่นคือสิ่งที่ติ๊กได้รับมา เพราะติ๊กคอมเมนต์เข้าไป ติ๊กชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองค่ะ มันเป็นความผูกพัน ไม่เหมือนคนในครอบครัวก็เหมือนคนในครอบครัว แต่คำพูดหนึ่งที่บอกว่าเราก็เป็นแค่คนอื่น คนอื่นไม่รู้ดีเท่ากับคนข้างใน ความรู้สึกตรงนั้นกับคำว่าครอบครัวของติ๊กเนี่ย ครอบครัว พี่น้องร่วมโลกเนี่ย ของติ๊กเนี่ย มันแตกสลายค่ะ ก็อยากให้มาอยู่ในจุดที่ติ๊กเป็น บางคนอาจจะรู้สึกว่า เอ้ยมึงอย่ามาดราม่า มันไม่ใช่ค่ะ มันอยู่ที่ความรู้สึกค่ะ ก็ลองให้คุณ ถ้าเกิดว่าคุณได้ให้กำลังใจหรือชัดเจนหรือว่ามีความรู้สึกดีๆกับใครสักคนหนึ่งแล้วถูกแบบติ๊ก แล้วคุณจะเข้าใจ มันไม่แตกสลายมากมาย แต่เรารู้สึกว่า มันคืออะไรอะ เราก็เป็นแค่คนคนหนึ่งอะนะคะ